ธรรมะจากสวนโพตอนที่สามสิบสาม เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ แปลว่าจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท คนเราทุกวันนี้ สามารถที่จะตายได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะมีสุขภาพแข็งแรง เราจะเห็นได้ว่าคนเราบางคนตายตั้งแต่ในท้องก็มี ตายตอนที่คลอดมาแล้วก็มี ตายตอนเป็นเด็กก็มี ตายตอนปฐมวัยก็มี กลางคนก็มี หรืออยู่จนกระทั่ง แก่ชราก็ดี ความตายนั้นสามารถป้องกันได้ ป้องกันด้วยอะไร ป้องกันด้วยการระมัดระวัง คนเราไม่ว่าใครก็ตามมีบุญมากขนาดไหนก็ตามก็จะต้องตายด้วยกันทุกคน ไม่เว้นแม้ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือคน หรือแม้แต่กระทั่งเทวดาก็เรียกว่าหมดบุญ เหตุที่คนเราตายต่างกันเนี่ยก็เกิดจากบุญกรรมที่ทำมา โดยเฉพาะกรรมที่ฆ่าสัตว์ หรือกรรมที่เบียดเบียนสัตว์ก็ทำให้เจ็บให้ป่วย แต่ถ้าเราไม่ประมาท มีความระมัดระวังตัว ไม่เป็นคนที่ซุ่มซ่าม เป็นคนที่รอบคอบ เราก็จะอยู่รอดปลอดภัย ไม่ว่าเราจะขึ้นบันไดก็ตาม ไม่ประมาทก็หาคนมาจับสักหน่อยหนึ่ง ถ้าไม่มีคนมาจับก็ควรที่จะต้องหาเชือกมาผูกให้แน่น หรือไม่ก็ต้องหาอุปกรณ์อะไรมายึดติด เราก็ไม่หล่น เราก็ไม่ประมาท เหตุที่เราประมาท มันอาจจะเกิดจากถึงที่ตายอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เพราะกรรมนี่แหละทำให้เราประมาท ถ้าเราคิดก่อนว่า เออ ถ้าหล่นไปแล้วเป็นยังไง ควรจะระมัดระวังอย่างไร ความตายความเจ็บความป่วยก็จะไม่เกิดแก่เรา เหตุนั้น ความตายสามารถป้องกันได้ด้วยความไม่ประมาท หรือเรามีเวรมีกรรมกันแต่ละคน เราต้องการที่จะยืดอายุเราเนี่ย ไม่ให้ตาย บางทีก็โรคภัยไข้เจ็บมา เราสามารถจะป้องกันได้ด้วยกินยาด้วยการรักษา แต่ถ้าเรามัวประมาท ไม่รักษาไม่เอายาใส่แผล หรือว่าไม่กินยาป้องกัน เราก็สามารถที่จะตายก่อนวัยได้ เหตุนั้นเราเกิดมากว่าจะมาเป็นมนุษย์เนี่ยยากมาก บางทีก็ต้องเอาเนื้อไปให้สัตว์อื่นกิน บางทีสัตว์ที่ไปกินสัตว์อื่นก็ต้องเป็นเหยื่อของหนอน ซึ่งถ้าเราพลาดเราประมาทเนี่ยไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานดูซิว่ามันลำบากแค่ไหน นะ สิ่งคนที่มาเกิดก็เรียกว่าต้องใช้กรรม ก็ผัดกันกินผัดกันฆ่าไม่มีที่สิ้นสุด อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไปว่าการเกิดบ่อยๆ ทำให้เราเป็นทุกข์ล่ำไป ทุกข์แม่ด้วย ทุกข์จากลูกด้วย ทุกข์จากคนรอบข้างด้วย ทุกข์เพราะตัวเราเองด้วย เพราะกรรมเราก็มี เช่นคนเกิดมาก็แม่ก็เป็นทุกข์ เราเองก็เป็นทุกข์ เหตุนั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถก็ตาม ก็ตาม จะจะต้องมีความระมัดระวัง อนุโมทนาชายพเนจรได้มอบภาพวิดีโอมาให้ก็จะได้ทำให้เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งแก่พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านสอนต้องการให้เราเนี่ยไม่มีความทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ เพราะเราแต่ละคนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปทางนั้นเลย ไม่ว่าจะความเจ็บความป่วยความสุขและความทุกข์ไม่มีใครบันดาลให้เราหรอก เนื่องจากการกระทำของเราเองแหละ วิธีแก้หรือป้องกันจากความตายนะโยม เราก็ต้องกันเหนียวไว้ก่อน เราไม่รู้ว่าชาติก่อนเราไปฆ่าใครเบียดเบียนสัตว์อะไรเป็นเหตุให้เราต้องประมาท เจ็บป่วยหรือตาย เราก็จะต้องให้ชีวิตสัตว์ เช่นสัตว์อะไรที่กำลังจะโดนฆ่า เช่น เช่นปูปลาหรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าตายก็เอาไปปล่อย ปล่อยในที่ที่เขาควรปล่อย แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร หรือเราจะรักษาศีลให้ ให้ทานให้ นั่งสมาธิให้กับเจ้ากรรมนายเวร กรรมที่จากหนักที่จะทำให้เราต้องตาย ต้องเจ็บ ต้องป่วยก็เบาบางลง นี่แหละเป็นวิธีทางแก้ตามหลักทางพุทธศาสนา ถ้ากรรมไม่หนักจริงๆเนี่ย เราก็จะต้องไม่ตายหรอก แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าเราจะอายุยืนเราก็ต้องตายด้วยชราแน่นอน ฉะนั้นเราก็ป้องกันไว้ การกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็สามารถที่จะป้องกันเราให้อยู่รอดปลอดภัยส่วนหนึ่งนะโยมเจริญพร